อบต.กมลา เสนอแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้คณะกรรมการแผนให้ความเห็นชอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกมลา นายสันทัด คุ้มมิตร รองนายกอบต.กมลา รักษาราชการแทนนายกอบต.กมลา ได้เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการพัฒนาอบต.กมลา เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรับทราบรายงานผลการติดตาม และการประเมินผลทางยุทธศาสตร์ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีคณะกรรมการแผน ซึ่งประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร สมาชิกสภาอบต.กมลา ผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่ และผู้แทนประชาคมหมู่บ้าน พร้อมด้วยส่วนราชการอบต.กมลาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ด้านนายสันทัด คุ้มมิตร รักษาราชการแทนนายกอบต.กมลากล่าวว่า นอกเหนือจากแผนงานพัฒนาพื้นที่แล้ว อบต.กมลา ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต เราจึงมีทั้งปัญหาและความต้องการใหม่ๆของพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยว เข้ามาให้แก้ไข หรือการปรับปรุงงานในด้านต่างๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการจัดทำแผนพัฒนาเพิ่มเติม ถือเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกจุด ถูกเป้าหมาย เป็นการใช้งบประมาณที่มาจากภาษีของประชาชน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีตัวแทนประชาชนเข้ามาเป็นแกนหลักในการพิจารณา เสนอแนะ และตรวจสอบความคุ้มค่าของโครงการต่างๆ ที่อบต.จะนำไปดำเนินการ โดยการเสนอแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมในครั้งนี้ ประกอบด้วย แผนงานตามยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ด้านสังคม ยุทธศาสตร์ด้านคุณภาพชีวิต ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการ
ยุทธศาสตร์การศึกษาเนี่ย มันจะมี แผนมีโครงการอยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบสามโครงการด้วยกันที่เพิ่มเข้ามา ยุทธศาสตร์ของของเอ่อการศึกษาเดี๋ยวท่านผอ.หรือว่าท่านเลขาจะเข้าไปในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยุทธศาสตร์ทางด้าน ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มเข้ามาครับ มียุทธศาสตร์ ด้านคุณภาพชีวิต ด้านแผนงานสาธารณสุขนะครับ มีแผน รวมเข้ามา จำนวนทั้งหมด เอ่อ ห้าปีนะครับเป็นแปดโครงการ นะครับ ส่วน ส่วนยุทธศาสตร์โครงการ สร้างพื้นฐานจะมีอยู่ทั้งหมดแบบงานอุตสาหกรรมการโยธา ทั้งหมดอยู่ รวมแปดโครงการนะครับในระยะเวลาห้าปี ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนงานเคหะชุมชน รวมแล้วทั้งหมดเจ็ดโครงการนะครับ